สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับจิ๊บนะคะที่ช่อง Jibpy Joob เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของบอกต่อนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้จิ๊บจะมาบอกต่ออะไรนะคะหลายๆคนก็คงเห็นนะปกคลิปแล้วใช่ปะ TRYLAGINA นะคะเป็นเซรั่มนะคะของพี่ตู่นันทิดานั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ วันนี้ทำไมถึงมารีวิวเขาตัวนี้นะคะ ต้องพูดก่อนนะคะว่า <laughs> สามสิบเอ็ด แล้วทุกคนคือแบบแก่แล้วนะคะ ตอนนี้แก่แล้วนะคะ ก็เลยแบบจะต้องหาตัวช่วยนะคะ มาช่วยในเรื่องของผิวนะคะ ของคนที่มีอายุเยอะขึ้น พอแก่ตัวลงนะคะ คอลลาเจนของผิวหน้าของเรามันก็จะลดลงตาม คือแบบลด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 ลงไปนะคะ พอคอลลาเจนลดลงไปนะคะ ริ้วรอยก็จะมานะคะ ความกระชับก็จะหายไปนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราจะต้องแบบมาดูแลผิวหน้า เราเป็นผู้หญิงที่จะต้องดูแลตัวเองนะคะ ทุกคนอย่าปล่อยให้ผิวหน้าเราแก่ เข้าใจปะผู้หญิงจะต้องสวย <laughs> รีวิวเขาเยอะมากๆ แล้วก็เจ้าของนะคะก็คือพี่ตู่นันทิดาเขาแบบพี่ตู่อ่ะพี่ตู่อ่ะเดี๋ยวให้ดูพี่ตู่ เออเขาแบบ คือพี่ตู่อ่ะคือเขาไม่แก่เลยอ่ะแล้วแบบเออเราก็แบบมั่นใจนะคะ คือแบบเราก็อยากสวยแบบเขา เราก็อยากแบบไม่แก่แบบเขานึกออกปะเออทีนี้นะคะก็เลยแบบได้ไปลองแล้วก็ตัวรีวิวของตัวเนี้ยเยอะมาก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 เลยนะคะ ทุกคนไปหาดูได้นะคะแล้วก็แบบน่าเชื่อถือมากๆนะคะจิ๊บก็เลยแบบจะต้องลองนะคะ
TRYLAGINA Tri-Function Collagen Ultimate Collagen Serum นะคะ เกรดเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือจิ๊บเก็บไว้เพราะว่าโอ้ยจิ๊บประทับใจในตัวแพ็กเกจเขามากมายนะทุกคน พอเปิดมาก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็แทนแทนแทนนี่นะคะ สวยงามมากนะคะ จะเป็นกระปุกสีแดงแบบนี้เลยนี่ค่ะ อ่า ดูดีน่าใช้นะคะ อันนี้ก็หยิบกระปุกออกมาได้ที่ดีที่สุดนะคะของเขาก็คือ นี่เลยนะคะ เป็นตัวไม้พายแบบนี้นะคะ ไม้พายนะคะ เอาไว้สำหรับตักครีมในกระปุกนะคะ
ได้มาลองสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะใช้ยังไงนะคะ จิ๊บใช้นะคะ เช้าเย็น เช้าเย็นเย็นก็คือก่อนนอนนะคะ ตัวเซรั่มนี้นะคะ ทาก่อนที่จะลงครีมต่างๆใดๆนะคะ ก็คือใช้บำรุงผิวหน้าเราเป็นขั้นตอนแรกนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เป็นเซรั่มเข้มข้นก็คืออะไร ดูความเข้มข้นของเขาไม่หกไม่เลอะนะคะ ทุกคนเข้มข้นมาก แล้วก็ตัวกลิ่นนะคะ หอมชื่นใจคือทาแล้วแบบสดชื่นเป็นกลิ่นแบบหอมแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไม้พายนะคะ ไม้พายนี่ดียังไงนะคะ ก็คือว่ามือเราอะมันสะสมสิ่งสกปรกต่างๆ คือเราจับทุกอย่างนึกออกปะโดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียถ้ามันสะสมอยู่ในมือแล้วเราเอามือไปป้ายเซรั่มในกระปุกนะคะ ก็จะทำให้แบคทีเรียไปเพาะกันอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความแบบเออมันไม่สะอาดอะเนาะพอมีไม้พายนะคะ เป็นไอเทมที่ดีมากๆเลยนะคะ จิ๊บรู้สึกถูกใจกับความไม้พายมาก รู้สึกแบบปลอดภัยไว้ใจกล้าใช้แล้วแบบเออเนี่ยสะอาดจริงจัง แล้วตัวนี้นะคะอ่ะ เซรั่มเขานะคะก็จะเป็นแบบ อย่างนี้เลยขาวๆใสๆนะคะ เวลาใช้นะคะก็ใช้ไม้พายตักขึ้นมา อ่าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะเทสหลังมือให้ดูนะ คือด้วยความที่เขาบอกว่าเป็นเซรั่มเข้มข้นสิบเท่าใช่ไหมหลายๆคนก็จะกังวลเหมือนจิ๊บครั้งแรกที่จะใช้เขาก็คือกลัวแบบว่าเฮ้ยมันจะต้องเหนอะมันจะต้องต้องเหนียวมันจะต้องแบบหนักหน้าแน่อะไรเงี้ยแต่ไม่ ไม่ค่ะทุกคนดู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  คือ ซึมไว มากเบามากนะคะ คือแบบว่าถ้าใครแบบไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะอะไรเงี้ย ตอบโจทย์ค่ะทุกคนไม่มีความเหนียวเหนอะหนะใดๆคือแบบ ซึมไวนะคะแล้วก็พอทาปุ๊บให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ นี่เลยนะคะที่ใช้มาสักพักสิ่งที่จิ๊บเห็นได้ชัดนะคะก็คือริ้วรอยต่างๆนะคะก็คือ ตื้นลงนะที่ชัวร์ๆเลยริ้วรอยจิ๊บตื้นลงมากนะคะช่วงนี้คือไปไหนก็มีแต่คนถามอายุ รู้สึกดี <laughs> ก็มีแต่คนถามว่าอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็แบบไม่อยากจะบอกความจริงอะไรเงี้ยแบบหลายๆคนก็จะคิดว่าจิ๊บอะอายุแบบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด <laughs> ใดๆแล้วสามสิบเอ็ดแล้วจ้านะคะก็คือเนี่ยแหละเขาช่วยเติมเต็มร่องลึกต่างๆนะคะริ้วรอยนะคะแล้วช่วยกระชับผิวนะคะ และยังบำรุงนะคะทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นนะคะไม่แก่เร็วนะทุกคนใครที่ตอนนี้กำลังหาอยู่นะคะว่าจะใช้อะไรในการบำรุงผิวหน้าแนะนำเลยนะคะป้ายาป้ายาป้ายา คือถ้าถามให้คะแนนนะสิบจิ๊บให้เท่าไหร่ตัวนี้ สิบเลยจ้าจิ๊บให้สิบเลยนะคะเพราะว่าจิ๊บใช้มาสักพักแล้วดูสิ สิ่งที่ได้ ทุกคน ดู คือแบบคือตอนนี้ไปไหนก็คือรู้สึกดีอะเพราะว่ามีคนถามว่าอายุเท่าไหร่ล่ะคะ <laughs> จิ๊บสามสิบเอ็ดนะทุกคนจริงจังจิ๊บเกิดปีสองห้าสามสองค่ะทุกคนสามสิบเอ็ด จิ๊บมีพี่ตู่อะเป็นไอดอล ไอดอล my idol <laughs> จิ๊บจะไม่แก่ สิบคะแนนจิ๊บให้สิบนะคะเพราะว่ากลิ่นก็หอมนะคะเนื้อก็เบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแถมยังแบบผลลัพธ์ที่ดีมากๆขนาดนี้นะคะจากที่แบบว่าเสียงที่ทุกคนถามกันเข้ามานะคะเกี่ยวกับอายุจิ๊บว่าจิ๊บอายุเท่าไหร่จิ๊บก็ยิ่งมั่นใจนะคะว่าครีมตัวนี้เขาเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับจิ๊บนะคะก็ถ้าใครนะคะสนใจนะคะดูในใต้ description นี้เลยนะคะจิ๊บจะติดช่องทางทุกอย่างนะคะ Facebook หรืออะไรต่างๆนะคะอยู่ใต้ description นะคะก็อย่าลืมไป ลองใช้กันนะทุกคนดีจริงจังดีจริงๆนะคะตอนนี้คือจิ๊บใช้นี่อันเนี้ยเป็นตัวแรกนะคะหลังจากที่ล้างหน้านะคะเป็นตัวบำรุงตัวแรกนะคะทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนั่นเองนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาบอกต่อนะคะตัว TRYLAGINA Ultimate Collagen Serum ให้ทุกคนไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปลองกันนะคะ ถึงจะยังไม่ สามสิบเอ็ด นะคะ แบบจิ๊บไม่ขึ้นเลขสามก็ใช้ได้นะ ไม่ต้องแบบว่ารอจนแก่นะทุกคน ใช้ก่อนนะคะ ก็คือเหมือนแบบการเติมคอลลาเจนให้ผิวหน้าก่อนนะคะ ยิ่งดีนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งดีนะคะ ทุกคนนะค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด subscribe ติดตามจิ๊บด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูว่าจิ๊บจะมาบอกต่ออะไรอีกนะคะ ต้องเป็นสิ่งดีๆแน่ๆเลย ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม ดีแน่เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย